ขอบคุณเจ๊ปุ๊กพอดีเดินผ่านเสียงเพลงต้องหลบมาตรงนี้กัน เจ๊ปุ๊กน้องนุ้ย ใครเอ่ย น้องนุ้ยเจ๊เอื้อขอบคุณค่ะเนี่ยเขาก็มีจัดกำลังจัดร้านของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก นี่ โอ้ของตกแต่งนู่นนี่นั่น นี่นี่รองเท้ารองเท้าชอบดูรองเท้า รองเท้ามีหลายแบบ อืม เนี่ยเอาไว้ลุยฝนได้เนี่ย
นั่นแหละ หนีบก็ดีรัดก้นก็ดี
อืม อืมอืม แบบนี้คือ อ๋อราคาแล้วแต่แล้วแต่แบบหลายแบบมีหลายแบบ แล้วแบบหลายแบบ อืม อันเนี้ยแบบเจ๊ปุ๊กชอบใส่นี่นี่นี่
แนะนำตัวนี้ไม่สูงมากไม่เตี้ยมาก
อืม
ชอบปะ
วุบวับวุบวับ แวบแวบแวบ ข้างในนู้นก็มีเสียงเพลงเดี๋ยวเราก็เดินแวบเข้าไปข้างในนู้น ผ่านร้านรองเท้าตรงนี้ไปก็จะมีร้านของกิน ของใช้เยอะแยะเลยไป ปึ๊บ อุ้ยน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกผักเต็มเลย ไอ้ร้านผักร้านนั้นไม่มามีข้าวโพด นี่โดนัทจิ๋ว เสียงจะอื้ออึงหน่อยนะ ในตลาดของกินกระจุกกระจิก ของใช้ปากกงปากกา ยากิโซบะ กะหรี่พับกะหรี่ปั๊บ ร้านน้ำร้านนี้ไม่มา นี่ร้านเค้กเค้กเค้ก ขอบคุณเจ๊ปุ๊กขอบคุณน้องเอื้อจ้าทักทายทักทายขอบคุณเจ๊นุ้ย น้องนุ้ยน้องนุ้ย อันนี้หนม อันนี้มันจะมีร้าน healthy เออเนี่ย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 บุฟเฟ่บุฟเฟ่ หยิบเองสามเก้าน้ำผลไม้ปั่น บุฟเฟ่ เอาอะไรดี <laughs> เอาอะไรดี มีจะมีสมูทตี้สี่สิบห้าห้าสิบน้ำนมหมี หมีปั่นเนี่ยหมีปั่นก็ หมีปั่นก็มีภูเขาไฟ มีโยเกิร์ตบวกโยเกิร์ตอีกสิบบาท ผลไม้ปั่นบุฟเฟ่ อ่า อันนี้ลูกอะไร เหมือนมะม่วงเลยอ่ะ green apple red apple lime tomato
ขีดได้เลยนะ
ผัก อืม สามสิบเก้าบาท
เรียบร้อยครับสามเก้า
เอ่อสิบเจ็ดใช่ไหม อืม อันนี้อาหารเจอาหารเจเต้าหู้ทอด กับข้าวเพียบเลยอ่ะเออ ข้าวเพียบเลย ฝั่งนู้นมีขนมโตเกียวตัวเล็กๆด้วยนะ ไปดูขนมโตเกียวสิบเจ็ดสิบแปด สองสี่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ไปไปดูฝั่งนู้นกันอันนี้อันนี้ในหั่นแรก หมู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 แล้วก็ผลไม้ ฝั่งนี้จะมี ขนมเป็นปลาไส้ปลานู่นนี่นั่นไส้ไข่ม้วนไข่ม้วน ไปเราไปเดินตรงนี้ว้ายตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> กินน้ำแข็งด้วยอ่ะ เออ ดูบล็อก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 ตัวใหญ่กินน้ำแข็งเขาร้อนเขาร้อน แหม กินน้ำแข็งด้วยอ่ะโอ้โห ดูสิ ดูดิ ดูบล็อกบล็อก ไปถ่ายเขาตัวเดียวเดี๋ยวก็โดนด่า เดี๋ยวก็ว่าเอา